รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำเพชรพิทุมั่งมีได้ในรายการไทยสไตล์เช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้ไทยสไตล์ก็จะนำเอาความสนุก สาระความรู้เกร็ดความรู้ต่างๆ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นต้องไปรับชมกันเลยค่ะ โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นำความสะดวกสบาย นำความเจริญมาสู่ถิ่นทุรกันดารหลายถิ่นเลยนะคะ และในวันนี้เราจะนำเอาเรื่องราวใดมาฝากทุกท่าน ต้องไปรับชมกันเลยค่ะ ช่วงเรื่องของพ่อ
แต่ก่อนที่นี่เป็นป่าเขาหัวโล้นนะฮะ ซึ่งราษฎรไม่เข้าใจในการใช้พื้นที่นะฮะ แถวถางป่าแล้วก็ปลูกเป็นข้าวไร่ ในการนำมาบริโภค ข้าวไม่พอกินคุณภาพชีวิตเป็นไปอย่างแร้นแค้นครับผม สุขภาพก็ไม่ไม่ค่อยดี เริ่มต้นการความเป็นมาแต่ตอนแรกนะฮะ โครงการพัฒนาบ้านเกาะบ้านจุนซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับผมสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จมาเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะฮะ มาและท่านได้มาเห็นความแห้งแล้งความยากจนของราษฎรในพื้นที่นะครับป่าไม้ถูกทำลายไปเยอะนะฮะ ท่านก็ได้มี ดำริให้หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มาเข้าเฝ้าช่วยบูรณาการกันทำช่วยกันสร้างจิตสำนึกให้ราษฎรในพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้แล้วก็ช่วยกันพัฒนาเรื่องคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความยั่งยืนโดยจัดตั้งศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนขึ้นมาเกิดการเปลี่ยนแปลงและกระบวนกระบวนการเรียนรู้นะฮะโดยให้ราษฎรเข้ามาเรียนรู้ในโครงการนะฮะจากการทำทำข้าวไร่มาเป็นข้าวนาดำนะฮะโดยการทำทำนาบนบนบนพื้นที่สูงนะฮะ ทุกวันนี้ครับข้าวมีพอกินครับข้าวกินแล้วก็เหลือเขาไว้ขายนะฮะข้าวพื้นพันธุ์พื้นเมืองที่ราษฎรเขาปลูกไว้สำหรับบริโภคกินเองนะฮะในครัวเรือนคือ ข้าวไก่ขาวไก่แดงนะฮะแล้วจะแบ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งปลูกเป็นข้าวเหนียวกำเขาเรียกข้าวเหนียวกำลืมผัวนะฮะ ก็จะมีพืชอีกบางส่วนที่เป็นพืชประจำถิ่นที่เราได้ส่งเสริมไปนะฮะที่นี่ก็จะมี ต้นมะแขวนนะฮะถือทางภาษากลางเขาเรียกว่าเครื่องเทศเครื่องเทศพื้นเมืองนะฮะ จะมีมะแขวนสดผลสดที่ก็จะนำไป ขายที่ผู้ประกอบการที่รับซื้ออยู่ข้างล่างนะฮะและอีกส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นแห้งเป็นแบบแห้งแล้วแปรรูปทำเป็นน้ำพริกมะแขวนนะฮะ แพ็คกิ้งนำไปขายในพื้นที่นะในพื้นที่บ้างก็ในหมู่บ้านใกล้เคียงบ้าง หนึ่งแรกสุดคือได้ความรู้ความรู้จากการแปรรูปนะฮะแปรรูปเสร็จปั๊บพอขายได้ปั๊บก็กลุ่มก็จะมาได้ ได้เงินกลับคืนมาสู่กลุ่มนะกลุ่มก็จะบริหารบริหารเงินในกลุ่มกันเองครับผม ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจที่ผมได้มาทำงานตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ได้มาทำงานสนองงานพระราชดำริครับซึ่งผลลัพธ์ที่ผ่านมานะฮะ ราษฎรมีจิตสำนึก ในการดูแลพื้นที่ป่า แล้วก็ดำเนินชีวิตตามแบบวิถีพอเพียงราษฎรมีความอยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุขดีขึ้นครับผม
ครับกิ่งเพชรการแว่นนะครับเราเป็นร้านแว่นตาที่เปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วอยู่หน้าประตูธรรมศาสตร์เลยจุดแข็งคือเราจะเป็นที่นี่เราจะรวมเครื่องมือของ Rodenstock ทั้งหมดนะครับที่นี่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Rodenstock โดยตรงเลย Rodenstock เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยี freeform เทคโนโลยีเจ้าแรกของโลก พอผลิตออกมาได้แล้วเนี่ยเขาจะถือลิขสิทธิ์อยู่สิบปีแล้วค่อยปล่อยออกมาในขณะที่เจ้าอื่นเพิ่งเริ่มทำ freeform เทคโนโลยีเนี่ย Rodenstock ไปอันอื่นแล้ว เขาจะเป็นมีความเทคโนโลยีที่นำหน้าชาวบ้านกว่าเสมอ เลนส์ Rodenstock นะครับจะเป็นเลนส์ที่กว้างที่สุดและจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคล ที่ทำออกมาเพื่อคนต่อคนเท่านั้นกรอบอันนี้จะเป็นของ Lindberg นะครับทำมาจากประเทศเดนมาร์ก เราจะมีการ custom สี custom ขนาด custom size ได้ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยเป็นแว่นที่เบาที่สุดในโลกแล้ว ขั้นตอนการให้บริการของทางร้านกิ่งเพชรการแว่นนะครับเข้ามาถึงเราก็จะให้เจอคุณหมอก่อนเลยเป็นนักทัศนมาตรนะครับหรือหมอสายตาครับเพื่อเป็นการตรวจวัดสายตาและตรวจโครงสร้างตาโดย Rodenstock ดี เอ็น ไอ Scanner ทู ที่จะวัดโครงสร้างตาต่างๆนะครับทุกอย่างจะประมวลผลใส่เข้าไปในเลนส์มันจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคลเลยมันจะไม่ได้แก้แค่ค่าสายตาอย่างเดียวแล้วจะไปเติมเต็มส่วนที่หายไปของข้อมูลตาเราหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการวัดสายตาต่างๆเราจะไปที่เครื่อง slit lamp digital slit lamp ตัวเนี้ยจะเป็นการวัด ดู โรคตาเบื้องต้นให้ทั้งเปลือกตาภายนอกและดวงตานะครับ เมื่อดูอันนี้เสร็จแล้วคราวนี้เราจะเลือกกรอบแว่นและเลือกเลนส์กันว่าเราต้องการเลนส์ชนิดไหน และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเลือกกรอบแว่นเสร็จแล้วเลือกเลนส์เสร็จแล้วเราจะไปที่อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง Rodenstock Impressionist เป็นการวัดพารามิเตอร์ต่างๆสำหรับแว่นกับคนลูกค้าคนนั้น เพื่อจะได้เป็นแว่นเฉพาะบุคคลเลยครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวนะครับให้เราดูแลคุณนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาสายตาบันทิตใดลองเข้ามาวัดสายตานัดกับคุณหมอดูก่อนแล้วเราจะตรวจสุขภาพตาตรวจทุกอย่างให้หมดเลยว่าจะต้องใช้เลนส์หรือแว่นชนิดไหน
สนับสนุนโดย เรดิโอไทยแลนด์ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด Good New Great Music
ช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจสี
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เรามารู้จักกับการบำรุงดูแลผิวที่แห้งกร้านมีริ้วรอยกันดีกว่าค่ะโดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตา ไม่มีใครประสงค์ที่จะให้เกิดริ้วรอยบริเวณ โหนกแก้มหรือหางตาโดยเด็ดขาดนะคะแต่วิธีการป้องกันนั้นเราต้องมาศึกษากันก่อนว่า จะมีสมุนไพรจากธรรมชาติชนิดใด ที่สามารถลดริ้วรอยให้ความชุ่มชื้นก่อน เมื่อมีความชุ่มชื้น มีสารอาหารที่ แรงพอสมควรนะคะ เข้ากับผิวเราได้ นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้ผิวพรรณบริเวณนั้น ไม่เกิดริ้วรอย และยังมีความชุ่มชื้นอยู่เสมออีกด้วย ฉะนั้นบริเวณใบหน้าของเราทั้งหมดนั้น บริเวณที่มีเกิดริ้วรอยได้มากที่สุด แน่นอนค่ะ เราคงจะหนีไม่พ้นกับริ้วรอยบริเวณโหนกแก้มนะคะ ซึ่งเป็นขีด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 บริเวณหางตาเวลายิ้มเนี่ย ร่างกายโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เวลาเราพูด เราใช้อารมณ์ทางสีหน้า การยิ้มหัวเราะ เป็นการแสดงออกทางสีหน้า ซึ่งกล้ามเนื้อนั้นจะขยับอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็จะทำให้มัดกล้ามเนื้อนั้น ถ้าไม่ได้รับการบำรุงแน่นอนค่ะว่าริ้วรอยนั้นจะเกิดขึ้นง่ายทีเดียว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า จำเป็นไหม หลายคำถามถามดิฉันว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องใช้ Eye Gel Eye Gel ก็คือ ครีมบำรุงรอบดวงตา บางท่านยังไม่เข้าใจนะคะ ยังเข้าใจว่าเราใช้ day cream หรือครีมบำรุง ทั่วหน้าเนี่ย ครีมบำรุงกลางวันก็น่าจะพอ คนละส่วนกัน บริเวณผิวรอบดวงตานั้น เขาจะไม่มีไขมันค่ะ ฉะนั้นความแรงกับความชุ่มชื้นที่จะให้ในพื้นผิวบริเวณรอบดวงตานั้น จะต้องมีส่วนที่แยกต่างหากจากการบำรุงผิวหน้าทั่วไปค่ะ แล้วจะใช้มากเกินไปก็ไม่ได้ ใช้ไม่กี่ตัว แต่ต้องเป็นสารสกัดที่เข้มข้นค่ะ อันนี้คือหลักที่สำคัญนะคะ วิตามิน อี จากอะโวคาโดค่ะ เป็นน้ำมันจากอะโวคาโดให้วิตามิน อี สูงมาก ซึ่งให้ความชุ่มชื้นกับบริเวณผิว นวดให้รอบนะคะ คือเราล้างหน้าตอนเช้า แล้วก่อนการแต่งหน้ามีขั้นตอนการแต่งหน้าต่างๆ เช็ดผิวด้วยโลชั่น มาเฟืองโลชั่นตะลิงปิง ครีมบำรุงรอบดวงตา eye gel ก็ต้องใช้ค่ะ ใช้ด้วยนะคะ เพราะมี jojoba oil อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำมันจากอะโวคาโดวิตามิน อี สูงมาก รวมไปถึงแตงกวา แตงกวานี่ถ้าอดนอนนะคะ ฝานบางๆ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ปิดทับรอบดวงตานะคะ ก็ลดรอยหมองคล้ำจากถุงใต้ตาได้เหมือนกัน ตัวที่ขาดไม่ได้เลยวิตามิน อี จากขมิ้นชันค่ะ ซึ่งต้องใช้แน่นอน บำรุงรอบดวงตา ทั้งก่อนการแต่งหน้าตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดเช็ดโลชั่นต่างๆแล้ว บำรุงรอบดวงตา แล้วก็ใช้ night cream นะคะ แยกต่างหากกัน แต่รอบดวงตาคุณต้องดูแลเอาใจใส่ เพราะบริเวณนี้ริ้วรอยตรงนี้ฟ้องไวได้อย่างมากทีเดียวนะคะสอบถามรายละเอียดขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะ ดิฉันยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ สัปดาห์หน้าเรามีเนื้อหาสาระที่ดีที่เป็นประโยชน์มาเสนอต่อคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ดวงตาที่ดีที่แจ่มใสเป็นประกายนั้น นอกเหนือจากการบำรุงแล้ว เป็นดวงตาที่มาจากใจที่ใสสะอาด จะฉายแววออกมาด้วยความใส มองโลกในแง่บวก นั่นแหละค่ะคือดวงตาที่แจ่มใส แล้วก็เป็นประกายค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท สมุนไพรปัญจศรี จำกัด
ครับกิ่งเพชรการแว่นนะครับเราเป็นร้านแว่นตาที่เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วอยู่หน้าประตูธรรมศาสตร์เลยจุดแข็งคือเราจะเป็นที่นี่เราจะรวมเครื่องมือของ Rodenstock ทั้งหมดนะครับที่นี่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Rodenstock โดยตรงเลย Rodenstock เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยี freeform เทคโนโลยีเจ้าแรกของโลกพอผลิตออกมาได้แล้วเนี่ยเขาจะถือลิขสิทธิ์อยู่สิบปีแล้วค่อยปล่อยออกมาในขณะที่เจ้าอื่นเพิ่งเริ่มทำ freeform เทคโนโลยีเนี่ย Rodenstock ไปอันอื่นแล้วเขาจะเป็นมีความเทคโนโลยีที่นำหน้าชาวบ้านกว่าเสมอ เลนส์ Rodenstock นะครับจะเป็นเลนส์ที่กว้างที่สุด และจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคล ที่ทำออกมาเพื่อคนต่อคนเท่านั้นกรอบอันนี้จะเป็นของ Lindberg นะครับทำมาจากประเทศเดนมาร์ก เราจะมีการ custom สี custom ขนาด custom size ได้ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยเป็นแว่นที่เบาที่สุดในโลกแล้ว ขั้นตอนการให้บริการของทางร้านกิ่งเพชรการแว่นนะครับเข้ามาถึงเราก็จะให้เจอคุณหมอก่อนเลยเป็นนักทัศนมาตรนะครับหรือหมอสายตาครับเพื่อเป็นการตรวจวัดสายตาและตรวจโครงสร้างตาโดย Rodenstock ดี เอ็น ไอ Scanner ทู ที่จะวัดโครงสร้างตาต่างๆนะครับทุกอย่างจะประมวลผลใส่เข้าไปในเลนส์มันจะเป็นเลนส์เฉพาะบุคคลเลยมันจะไม่ได้แก้แค่ค่าสายตาอย่างเดียวแล้วจะไปเติมเต็มส่วนที่หายไปของข้อมูลตาเราหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการวัดสายตาต่างๆเราจะไปที่เครื่อง slit lamp digital slit lamp ตัวเนี้ยจะเป็นการวัด ดู โรคตาเบื้องต้นให้ทั้งเปลือกตาภายนอกและดวงตานะครับ เมื่อดูอันนี้เสร็จแล้วคราวนี้เราจะเลือกกรอบแว่นและเลือกเลนส์กันว่าเราต้องการเลนส์ชนิดไหน และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเลือกกรอบแว่นเสร็จแล้วเลือกเลนส์เสร็จแล้วเราจะไปที่อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง Rodenstock Impressionist เป็นการวัดพารามิเตอร์ต่างๆสำหรับแว่นกับคนลูกค้าคนนั้น เพื่อจะได้เป็นแว่นเฉพาะบุคคลเลยครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวนะครับให้เราดูแลคุณนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาสายตาบันทิตใดลองเข้ามาวัดสายตานัดกับคุณหมอดูก่อนแล้วเราจะตรวจสุขภาพตาตรวจทุกอย่างให้หมดเลยว่าจะต้องใช้เลนส์หรือแว่นชนิดไหน
ทุกปัญหาผิวหน้า มั่นใจ ดีเพนวรฤทธิ์คลินิก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า
ตู้ออโต้คาร์ มาตรฐานที่คุณวางใจ
สนับสนุนโดย วัดยายร่ม พระรามสอง ซอย สามสิบสาม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก ช่วง ธรรมะสวัสดี
ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆท่าน ที่กำลังติดตาม รายการไทยสไตล์ ช่วงธรรมะสวัสดี ในวันนี้ วันนี้เราก็มีเรื่องราว ที่จะมาพูดคุยกับญาติโยมนั่นก็คือเรื่องของคิดต่างแต่ไม่แตกแยก เราในฐานะที่ เป็นมนุษย์ คนธรรมดา ทุกคนต่างมีความเชื่อและก็ความคิดแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ย ความคิดของเราบางทีก็ ยังไม่ค่อยตามกันเลย เช้าก็คิดอย่างหนึ่งพอบ่าย คิดอย่างหนึ่งเรื่องเดียวกัน นั้นความคิด ความเชื่อ จึงเป็นเรื่องที่ ไม่เหมือนกันหรือคือแตกต่างกันไป ถ้า ในวงสนทนาในวง วงสนทนาเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา ในเรื่องของ การแสดงความคิดเห็นก็ดี นะบางทีก็เกิดการ ทุ่มเถียงกัน นะ คือถ้า มีการควบคุม อารมณ์ได้ นะ ก็เรียกว่าวงสนทนาก็ราบรื่นไปได้ดี บางทีเราก็จะได้ยินข่าวบ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะ เหตุทะเลาะวิวาทนะจะเกิดจาก วงสุรานะเพราะว่าพอดื่มสุราแล้วมันควบคุม ความคิด แล้วก็อารมณ์ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดของเรื่องของความเชื่อเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยาก มีวาทะอันหนึ่งเขาเรียกว่า คิดต่างแต่ไม่แตกแยก เป็นวาทะ นะเป็นวาทะที่ มันออกจะสวยหรูนะพูดได้ คิดแตกต่างกันได้แต่ไม่แตกแยก แต่เราจะบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องของ ความเชื่อทางเรื่องการเมืองเนี่ยมีปัญหา มาตลอดระยะเวลาที่ความคิดความเชื่อ ของแต่ละคนเนี่ย มันจะแตกแยกกันไปคิดไม่เหมือนกัน จะแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มก็คือเขาเรียกว่าเป็นพวก อนุรักษ์นิยม นะกับพวกประเภทเสรีนิยม คือถ้าอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็หมายถึงว่าอยากจะรักษา ของเก่าไว้กฎระเบียบอะไรต่างๆของเก่าไว้ นะก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็พอรับได้ เสรีนิยมก็อาจจะอยากจะต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆขึ้นมากฎระเบียบอะไรต่ออะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆนะโดยเฉพาะอารยประเทศต่างๆที่เขามีการพัฒนาก็อยากจะเป็นอย่างนั้นไม่เป็นปัญหา ถ้า เป็นปัญหาก็คือพวก อนุรักษ์นิยมขวาจัด กับ เสรีนิยมซ้ายจัดก็คืออนุรักษ์นิยมขวาจัดเนี่ยคือระเบียบกฎระเบียบต่างๆประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่เราเคยปฏิบัติกันมาเนี่ย จะไปแตะต้องจะไปแก้ไขไม่ได้ จะต้องอ้างถึงความมั่นคงอ้างถึงสถาบันอะไรก็ดีนะแต่ว่าพวก เสรีนิยม ที่เป็นปัญหาก็คือเสรีนิยมซ้ายจัด อยากจะให้เปลี่ยนแปลงอยากจะให้เป็นเหมือนอารยประเทศอยากเป็นอย่างคนนั้นแล้วก็ยก เหตุผลขึ้นมาประเทศนั้นมีความเปลี่ยนแปลงมีระบบมีระเบียบอะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้า อนุรักษ์นิยมขวาจัด มันเป็นเรื่องยาก เสรีนิยมซ้ายจัดก็เป็นเรื่องยากที่จะคุยกันเพราะฉะนั้นปัญหาที่อยากจะให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย ให้หันเข้ามาแล้วก็ เอาความคิดของตัวให้อยู่ตรงกลาง นะคือ แสดงความคิดเห็นก็ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันว่าบุคคลทั้งหลายนั้นไม่มีความความคิดความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน ประการที่สองก็คือพูดกันด้วยเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์ นะ พูด อย่างมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ สำหรับลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นจากการ ดีเบตเขาเรียกดีเบตที่ผ่านมาก็คือดีเบตในเรื่องของการเมืองแหละ บางคนสามารถที่จะใช้เหตุใช้ผล แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการ ในการพูดคุยกัน แต่บางคนเนี่ยมีเหตุมีผลแต่ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นะเราก็จะเห็นในวงดีเบตที่เราผ่านมาที่การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นความ ความแตกต่างทางความคิดของแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะ มีความเชื่อมีความคิดที่แตกต่างแต่ว่า จะแสดงความไม่แตกแยกกันได้ไหม เวลาที่พูดนะเวลาที่ใครพูดอยู่เนี่ยคือความคิดเห็นที่เราไม่เหมือนกันนะแต่ว่าต้องฟังให้จบ อย่าสวนหรือว่าอย่าขัด กลางคันนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็น จาก การใช้เวทีที่เรียกว่าเวทีดีเบตหรือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปว่าใครจะสามารถจะใช้อารมณ์ได้ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะ พูดได้ว่า ความคิดที่แตกต่างแต่ไม่แตกแยก ต้องอาศัยนะรู้จักควบคุมอารมณ์ก็ดีรู้จัก ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นยอมรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้นความคิดที่แตกต่างก็จะทำให้ความแตกแยกไม่เกิดขึ้นเนื่องซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับในหมู่สังคมมนุษย์โดยทั่วไป ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายโดยทั่วทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร
วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจชุ่มในอุรา นำพาให้ใจ สุขล้ำ
สนับสนุนโดย วัดยายร่ม พระรามสอง ซอย สามสิบสาม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก
บริษัทของเราชื่อว่าโคโตบุกิแปลว่าความสุข บริษัทของเรามาจากญี่ปุ่นแล้วอยากแนะนำสิ่งที่ดีของญี่ปุ่นที่ประเทศไทย เราก็กำลังสร้างบ้านอยู่ที่ฉะเชิงเทราตอนนี้เพิ่งจะสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเพราะว่ามีความต้องการมาจากลูกค้า เนื่องจากโควิดหลายคนหนีมาจากเมืองใหญ่กรุงเทพ แล้วก็อยากอยู่ที่พื้นที่ของตัวเองไม่ใช่ติดกับคนอื่นไม่ไม่เหมือนคอนโด เอ่อแล้ว บางคนก็มีอายุมากขึ้นแล้วหรือเขามองดูว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง บางคนก็ไม่อยากใช้บันได ก็เหมือน คนที่เคยอยู่คอนโดมาก่อนในห้องคอนโดก็ไม่มีบันได ก็เลยเขาก็หาว่า บ้านสองชั้นรู้สึกว่าอนาคตมันจะไม่สะดวกที่จะใช้บันไดขึ้นลง ก็เลยเขาขออยากใช้ บ้านชั้นเดียว แต่บ้านชั้นเดียวแคบๆไม่เอาเขาก็อยากบ้านชั้นเดียวแต่ฟังก์ชันเหมือนบ้านสองชั้นซึ่ง ห้องนอนก็ต้องสามห้องห้องนั่งเล่นห้องโต๊ะกินข้าวก็ต้อง พื้นที่ใหญ่หน่อยโล่งหน่อย ครับโครงการของเราก็ดีตรงที่ติดถนนใหญ่ถ้าสำหรับอนาคตของครอบครัวติดถนนใหญ่ก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยอยากเห็นอนาคตของลูกค้าทุกท่านที่อยู่ที่นี่แล้วมันจะ happy ก็คือความสุข ความสุขแปลว่าโกโตบุกิโกโตบุกิแปลว่าความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุขอยู่ที่นี่ครับ
บ้านโคโตบุกิ สนับสนุนโดยคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต หากคุณกำลังมองหาวิธีการปรับเสียงให้ตรงจังหวะ หรือส่งความสุขด้วยเสียงเพลง ครูเจี๊ยบสตูดิโอพร้อมดูแลและให้คำแนะนำ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจครูเจี๊ยบ Voice Studio
ช่วง Music Therapy ดนตรีบำบัด
Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart for every game
To taste the sweet, I face the pain, I rise and fall. Yet through it all, this much remain. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm raising with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Mm-hmm. I live to be the very best. I want it all, no time for rest. I've laid a plan, now let a chance here in my hand. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm raising with destiny. Then I, in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Oh, your winner for lifetime. If you see that one moment in time, make it shine. Give me one moment in When I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are beat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm busy with destiny. Then in that one moment of time, I will be, I will be, I will be free. Oh, I will be, I will be free.
สนับสนุนโดยกิ่งเพชรการแว่น ศูนย์บริการเลนส์โปรเกรสซีฟโรเดนสต็อก โดยหมอสายตาผู้เชี่ยวชาญ สนับสนุนโดย Radio Thailand เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด Good New Great Music
สนับสนุนโดยบริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด หลังวัยเกษียณจะมีคุณค่า หากคุณร้องเพลงเพื่อความสุข การปรับเสียงให้ตรงจังหวะพร้อมสื่ออารมณ์ให้ถึงผู้ฟัง ครูเจี๊ยบ Voice Studio พร้อมดูแลทุกท่าน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระความรู้และความสนุกที่ไทยสไตล์นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ถ้าอยากจะมาพบกันใหม่ ก็มาเจอกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้น้ำเพชรพิทูมั่งมีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ